ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV นะครับ ซึ่งตัวละครที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Hayate ฮีโร่แห่งปืนป่านะครับ ซึ่ง patch นี้เป็น patch ที่ปืนป่าโหดมากในป่านะครับสำหรับคนที่อยากเล่นฟาร์มนะครับ ก็ฮีโร่ฝั่งเราก็จะมีฟลอเรนติโน แวน เอมิลี่ แล้วก็แคร็ก แล้วก็ Hayate สุดเท่ร่างผีตาโขนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะมีตัวซาต้า มีอะไรอีกวะ มีมอทอส มีเทวนาร์แล้วก็เป็นตัวนาครอส เอาจังหวะนี้ช็อตนี้ว่าไงว่าไงโดนไปแล้วนะครับ first blood ไปเรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้เทวนัทโดนไปหนึ่ง kill นะครับ โอ้โห มาอย่างไวมาก เอาเอามีต่อมีประเด็นมีประเด็น จังหวะนี้ว่าไงแคร็กแคร็กโตโร่ว่าไงโตโร่โตโร่ดันไปแล้วตอนนี้ดันไปแล้วหนีไปแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง kill double kill เก็บไปที่เรียบร้อยตอนนี้กำลังไปแท็กเลนกลางนะครับ Hayate เป็นตัวที่พริ้วมาก อ้าวเราลืมไปเรามาพูดถึง skill กันหน่อยดีกว่า skill หนึ่งของ Hayate นะครับเป็นการปาดาวกระจายออกไป ซึ่งจำนวนครั้งจะเพิ่มขึ้นอยู่กับความเร็วในการโจมตีนะครับ ยิ่งความเร็วในการโจมตีเยอะเท่าไหร่ Hayate ก็ปาดาวกระจายเยอะขึ้น ส่วน skill ต่อไป skill ที่สองเป็น skill dash นะครับ หากว่าเรา dash ไปอยู่ใกล้ศัตรูอาสังเกตนะครับมันจะมีวงรอบๆอยู่ เราก็จะเพิ่มความแรงในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้จังหวะนี้โทโร่หนีไปได้ ว้าเสียดายว่ะ เอามีประเด็นต่อ โอ้ยเลนล่างอะไรเนี่ย จังหวะนี้ ulti ไปแล้ว อืมซาต้าแช่แข็งว่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนถอยถอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเทลอือหือโดนไปอีกหนึ่ง kill เทล โอ้โหเลือดเกือบมิดหลอด จังหวะนี้ขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน ไม่ไหวจะเคลียร์ ซึ่งอ่ายังอธิบาย skill ไม่จบ skill ulti เมื่อกี้เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่า skill ulti ของ Hayate จะเป็นการ ปั่นดาวกระจายรอบตัว ซึ่งเป็น skill ที่แรงมาก หากว่ามีการโจมตีกายภาพที่สูงก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีก จังหวะนี้ก็เก็บ buff แดงไปก่อนนะครับ อืมปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ซึ่งผ่าในแผ่นนี้ก็ ค่อนข้างโหดนะ ตังไปเร็วมาก ตอนนี้จังหวะนี้ว่าไง โดนไหม ได้ไหม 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 ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เทวันติ ว่าวไปหนึ่งดอก เสียดายว่ะ ติดป้อมไปหน่อย เอาโดนจนได้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ตามไปด้วย นอนที่กองมะม่วง ชิ้นแรกเราออกเป็นฟาร์มป่าก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปออกเป็นรองเท้า ตีเร็ว สำหรับคนที่ เล่นแบบชำนาญชำนาญนะ Hayate เป็นตัวที่พริ้วมากนะ มีทั้ง skill dash มีทั้ง การโจมตีระยะไกลนะ แล้วก็แรงด้วย อืมดวนติ อย่างแรงอะครับผม เอานาคอสมาจังหวะนี้ นาคอสว่าไง ได้ไหม ได้ไหม เอ้ย เกือบ อืม เกือบเหลือแต่ชื่อ เออ ลืมบอกไปตอนนี้เรามากับ อีวกายนะครับ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า เออ ไม่ใช่กายดิ กิจงาย ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะ แต่ว่า น่าจะตัวปลอม <laughs> เพราะว่าเกมนี้มันอยู่นะครับ ต่อไปเก็บบัฟแดง อืม แล้วก็ การเล่นป่านะ เราควรที่จะแบบดูเลนนะ ว่าเพื่อน บวกกันหรือเปล่าว่า หรือว่า เออ ต้องคอยดูอะว่าเหมาะแก่การเข้าไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า จังหวะนี้เราก็เก็บมังกรไปก่อน มังกร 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 อืม ซาต้าว่าไง จังหวะนี้โดนไปอีกหนึ่งคิว เทล ว่าไง เทล อือหือ โคตรแรงอะ เทลยิงโคตรแรง จังหวะนี้เราก็ฟาร์มป่าไปเพลินๆเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบจังหวะป่าดูจังหวะให้ดี โตโร่ว่าไงโตโร่ว่าไงโตโร่โตโร่โตโร่ได้ไหมได้ไหมได้ไปอีกฟอเรนติโนเก็บไปหนึ่งคิว ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สามหนึ่ง แล้วก็ assist ห้านะครับ ตอนนี้เล่นบนนะโมทอสโมทอสว่าไงโมทอส ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้อือหือ สุดระยะว่ะ อือหือฟอเรนติโนเก็บไปได้ ตอนนี้มีประเด็นนะครับตอนนี้มีประเด็น ในป่าฝั่งตรงข้าม โตโร่โดดเข้ามาอันติเข้ามาอือหือถอยออกมาก่อนโอ้ย หนักหน่วงหนักหน่วง อ๋อเก็บเงินก่อนแล้วกัน ไม่ฟาร์มก็ไม่รวยนะครับ ตอนนี้เลนบนมีประเด็นนะครับอือหือโดนไปแล้วแค่ดึงแม่นมากโมทอสว่าไงอือหือเกือบตาย อือหืออย่างแรง โดน physical damage นะครับสีขาวๆจะเป็น physical damage นะ หากว่าโดนก็จะไม่สวมเกราะนะ
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษา
มาแล้วตอนนี้ฟาร์มต่อนะครับ
ความมืด เลือดต้องล้างด้วยเลือด โอเน่วิชั่น เข้าสู่เงามืด
ก็ตอนนี้เราก็จะเก็บมังกรนะครับเพราะว่าเลนตรงข้ามเออไม่ใช่เลนตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้ก็น่าจะเกาะป้อมกันอยู่ เพราะว่าตอนนี้ กลางแมปก็จะโล่งๆเพราะว่าอีกฝั่งก็จะ เก็บตัวนะเพราะว่าฝั่งเขาสกอร์แล้วก็เงินตามอยู่เยอะมาก เราก็ฟาร์มสบายหน่อย ตอนนี้โตโร่มาอีกแล้วโตโร่ว่าไง สองหนึ่งสองหนึ่งแล้วไงสองหนึ่งแล้วไง จบกันไปที่แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ต่อไปเราก็จะออกดาบคริต่อ เอาอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Hayate นะ เกาะน้ำแข็งก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าจะทำให้อีกฝั่ง slow แล้วก็เราก็จะใช้ skill หนึ่งง่ายหน่อย ตอนนี้โมทอสว่าไงหนึ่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 งว่าไงตอนนี้เอมิลี่มาช่วย โดนไปอีกหนึ่ง kill ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าหนึ่ง assist หกนะ จังหวะนี้เราก็หาที่ฟาร์มต่อเก็บเงิน
เกียรติยศแห่งนินจา คือการรักษา
เดี๋ยวก็ว่าจะเก็บ dark แต่ว่าเพื่อนตอนนี้กระจัดกระจายกันอยู่ ไม่น่าจะไหว ตอนนี้ไปเก็บ buff แดงดีกว่า ปั๊บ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 
ความมืดมิด เข้าสู่เงามืด
ตอนนี้เพื่อนน่าจะมีประเด็นกันเลนบน ตอนนี้เพื่อนรวมกลุ่มกันแล้ว เพื่อนเอา dark แน่เลย ไม่ทันละ The Dark Slayer โดนจำกำจัดเรียบร้อยแล้ว
Attack! Clear minions in Dragon Lane.
มอทอสไม่น่าจะรอด โดนไปหนึ่งคิว ซาต้าว่าไง โดน โดนว่าไง ว่าไง สามสอง สามว่าไง สามเก็บ อู้อย่างสวย แตกพี่แตก สวยพี่สวย สวย double kill ไปแล้วนะครับตอนนี้ ได้เปรียบมาก skill Hayate เป็น skill แบบโจมตีแบบกลุ่มนะ วงกลมแบบใหญ่มาก ulti Hayate แล้วก็ถ้าหากว่าศัตรูอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ โดนเต็มๆ บอกว่ามีหลับ ตอนนี้จะขึ้นป้อมกลางได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ปึ๊บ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  แตกเป็นที่เรียบร้อย แตกก่อนได้เปรียบนะครับเกมนี้ อื้อหือ ซาต้าว่าไง อื้อหือ โดน ulti ไฟ เรียบร้อย บนต่อบน บนว่าไง บน เล่นบนว่าไงครับ ต่อไหมเพื่อน ต่อไหม จัดไป ตอนนี้ฝั่งเราได้เปรียบนะ อัตราชนะก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าเรานี้เรา เรากำลังกดดันเขาหนักมาก ปึ๊บปึ๊บ แตกเป็นที่เรียบร้อย สองทางแล้ว เอาด้านล่างก็แตกแล้วนะครับ ตอนนี้แตกหมดแล้ว เหลือแต่ป้อมกลางอย่างเดียว ป้อมไหนว่าไง จะไหวไม่ไหว จะไหวไม่ไหว ว่าไง ว่าไงล่ะเพื่อน ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน ซาต้าหลุดเดียว หลุดเดียวก็ไปหวันดิเพื่อน อันตีไปแล้วก็ตอนนี้ เออ กลับบ้านนอน โอ้ เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อย Victory win ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้เพื่อความสนุกสนาน งดดราม่า ไม่ง้อ ไม่รอน้ำมัน อ๋อไม่เกี่ยวนี่หว่า ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เรียบร้อยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน